ครับพบกับช่องกบอ้วน ชาแนลนะครับกบอ้วนจะมาผัดปลาดุกนะครับ ผัดปลาดุกแบบบ้านๆนะครับ ผัดแบบง่ายๆนะครับ สไตล์กบอ้วนนะครับ ครับแล้วก็น้ำมันลงไปเลยนะครับ เราใส่น้ำมันหลายนะครับ ผัดปลาดุกนะครับ ผัดปลาดุกผัดง่ายๆสไตล์กบอ้วนนะครับ แล้วก็ตักเครื่องลงเลยนะครับ เครื่องผัดลงเลยนะครับ ผัดน้ำหอมนะครับ นะครับ ร่วมกันผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ แบบง่ายๆของกบอ้วนนะครับ ผัดเครื่องอย่างหอมเลยนะครับ นะครับ แล้วใส่เครื่องธรรมดาเด้อครับ นะครับ หอมเลยครับ น้ำมันหยอดเล็กน้อยครับ เป็นบ้านนะครับ กินง่ายๆนะครับ อยู่กับเตาใบเก่านะครับ นะครับ ผัดเตาไฟเด้อครับ ผัดแบบง่ายๆเลยนะครับ ครับ บ่ต้อง หอมนะครับ ไปเลยครับ แล้วก็ปลาดุกลงไปเลยนะครับ นะครับ กินแบบบ้านๆนะครับ ปกติเพิ่นก็ทอดก่อนนะครับ แต่ว่ามาทอดครับ ด่วนเลยครับ โอ้ย ต่อไปออกควันแล้วครับ นะครับ หอมนะขนาดนะครับ มันนะครับ ผมบอกเลยว่าหอมนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนกบอ้วนใส่หยังแหน่นะครับ อันนี้เราก็นำฝาหม้อมาปิดไว้เด้อครับ ให้ปลาดุกมันสุกนะครับ อันนี้ครับ ปลาดุกมันสุกนะครับ เนี่ยครับ ปิดไว้เลยนะครับ ปิดไว้จังซี่นะครับ นี่เพื่อนผัดปลาดุกแบบบ้านๆนะครับ เดี๋ยวมาชมตอนเปิดใส่ใบตะเภาเลยนะครับ ครับ เอาละครับ กบอ้วนที่เปิดฝามึงนะครับ กบอ้วนบ่ใส่หยังหลายนะครับ บอกเลยว่าผัดแบบบ้านๆนะครับ น้ำตาลใส่นิดๆนะครับ ครับ มันสิเหลืองข่าตะไคร้นะครับ เหลืองข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ครับ กบอ้วนที่เปิดได้นะครับนะ เหลืองน่ารับประทานเลยนะครับ บอกเลยว่าสุดยอดครับ นะครับ นี่เป็นลักษณะนี้นะครับ ผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ ปลาดุกบ้านนะครับ ปลาดุกบ้านครับ นี่ครับ ใบตะพร้อม ใบตะเภาใส่เลยนะครับ มานะครับ ไม่ใส่เลยครับ นะครับ ใส่เยอะๆเลยนะครับ โอ้ย ห้ามล้างกันใบตะเภากันครับ นะครับ คนเลยนะครับ นะครับ บ่ต้องคนแฮงนะครับ เพราะว่าเฮ็ดให้ปลาเนื้อเละนะครับ มันจะมาเสียแล้วครับ เดี๋ยวครับ ที่ปลาเนื้อเละนะครับ นี่คือผัดปลาดุกแบบบ้านๆนะครับ เพราะว่านะใส่ว่าให้น้ำเนื้อมันละลายลงใส่น้ำ ประมาณนั้นกินกับข้าวเจ้านะครับ โรยกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ พร้อมรับประทานแล้วนะครับ กบอ้วนที่ขอจบคลิปส่ำนี้นะครับ ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ